ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ สังขยาใบเตยนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดใบเตยในสวนเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ นี่เป็นใบเตยในสวนนะครับ ที่เราจะตัดนะครับ เราได้ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ตัดไปเผื่อต้มน้ำใบเตยกินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ เดี๋ยวล้างใบเตยแป๊บหนึ่ง ครับ เราได้ใบเตยมานะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็เตรียมหั่นนะครับ เพื่อที่จะไปปั่นแล้วคั้นน้ำออกมานะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับ หลังจากเรา คั้นน้ำใบเตยได้แล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำใบเตยลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็ใส่ นมพาสเจอร์ไรซ์อีก 500 กรัมนะครับ หรือครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ใส่ นมข้นหวานไป 3 ขีดหรือ 300 กรัมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลอีก 300 กรัมนะครับ หรือ 3 ขีดก็ได้นะครับ ภาษา แม่ค้านะครับ ภาษา ชาวบ้านเรียกง่ายๆ อันนี้เราก็มาเตรียมตั้งไฟแล้วเราก็ไปเตรียมส่วนผสมที่เหลือเลยนะครับ ครับ เรามาต่อด้วยส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไข่ไก่ 6 ฟองนะครับ แล้วก็ นมข้นจืด 500 กรัมเหมือนกันนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ 150 กรัมนะครับ เราจะปั่นส่วนผสมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะครับ ครับพอได้ส่วนผสมที่เข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่เราตั้งไฟไว้เลยนะครับ ครับเราได้ส่วนผสมทั้งสองส่วนแล้วนะครับ ส่วนที่ตั้งไฟไว้ แล้วก็ส่วนที่เราปั่นให้ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาล ละลายสักครู่นึงนะครับ แล้วค่อยเท ส่วนผสมที่เราปั่นในโถ ระหว่างรอนะครับ สูตรสังขยาใบเตยนี่ได้มาจาก น้าเล็กนะครับ ที่เป็นน้องสาวของแม่นะครับ แล้วก็ตอนผมเริ่มขายโตเกียวใหม่ๆนี่เขาก็เป็นคนให้ เตาโตเกียวมาใช้ฟรีเลยนะครับ สูตรนี้อร่อยมากครับน้าเขาทำส่งที่โรงเรียนอยู่ พอดีได้สูตรมาก็เราก็มาดัดแปลงให้มันข้นขึ้นหน่อย เพื่อจะได้เหมาะกับเป็นไส้ของโตเกียว ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับ เราก็เทลงไป ส่วนผสมในโถลงไปได้เลยนะครับ ส่วนสูตรแป้งนี้ก็ได้มาจากเพื่อนผมนะครับ ชื่อเดิมคือแดนชัยจันแจ่มฟ้านะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวิสรุตจันแจ่มฟ้า เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ สูตรแป้งนี้เพื่อนก็ให้ฟรีเหมือนกันแหละครับ แล้วก็จับมือสอนกันเลยครับ ที่ระหว่างเราคน สังขยาใบเตยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องคนเร็วมากครับ แต่คนให้ถึงก้นแค่นั้น ครับ ตอนนี้สังขยาใบเตยของเรา ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับ เราต้องคนให้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็คนให้ถึงก้นกระทะนะครับ สังเกตสีสังขยาใบเตยที่เป็นสีจากธรรมชาติครับ สีจะประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ความเข้มข้นของสี ของใบเตยที่มาจากธรรมชาตินะครับ ที่ไม่ได้ใส่ สีผสมอาหารนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความแก่ความอ่อนของใบเตย และก็จำนวนใบเตยที่ใส่นะครับ ใครสนใจสอบถามสูตรทั้งสูตรแป้งขนมโตเกียวหรือสูตรไส้หวานไส้เค็มต่างๆนะครับ ทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาได้หรือกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมปล่อยคลิปลงไปในYouTube นะครับ ชื่อช่อง ขนมโตเกียวบายนนท์นะครับ ขนมโตเกียวบายนนท์นะครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปดูแล้วสงสัยหรือติดปัญหาตรงไหน ก็สอบถามมาได้หรือ ทักมาในคลิปที่ผมปล่อยเลยนะครับ ว่าตัวไหนใบเตยติดตัวไหนหรือไส้ครีมไม่สงสัยวิธีทำตัวไหน วิธีตีแป้งทำยังไง ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ นี่สีธรรมชาตินะครับ 100% เลยนะครับนี่ เพราะว่าทางร้านเราจะไม่ใส่ สีผสมอาหารเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ
กระทรวงกลาโหมป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากและประสบภาวะแทรกซ้อน เข้ารับการผ่าตัดเมื่อเดือนธันวาคม